วันนี้เรา จะคุยกันในสาระเรื่อง รอก Casitas
อืม
จริงๆ Casitas นี่ไม่มีมานานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกตอนนี้จะมาปีอะไรวะ1516ได้มั้ง
ตัวนี้ปี17
อันนี้17ไม่ตัวเก่า
ครับตัวกลับตั้งแต่ปี14
14นะ1415นะโดยประมาณนะก็หลายปีอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็มีคือที่พูดกันแต่ต้นเลยว่าจริงๆแล้วมันคือ K-Nan นะ
ใช่มันเป็นอีกร่างหนึ่ง
ใช่ไหม มีอีกร่างหนึ่ง K-Nan นะ
ครับ
แต่ว่ามาอัปเกรดในเรื่องของลูกปืนมั้งถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม
ครับ ใช่
มีลูกปืนแล้วก็ลูกเล่นต่างๆข้างใน ก็จะกลายเป็น Casitas ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็ จาก Casitas นี่จะกระโดดขึ้นมาเป็น Curado
ถูกต้องครับ
ถูกไหม ซึ่ง Curado เนี้ยจริงๆแล้วมันก็คือ ตัวเรียกว่าจะ high-end สู่ระดับ top ขึ้นไปละ
ครับ
เพราะว่าจาก Curado ไปนี่ก็จะเป็น X Shift หมดแล้วนะฮะต่ำกว่า
ใช่ครับ
Curado ลงมานะฮะก็ยังเป็นตัวยังไม่เป็น X Shift ยังไม่มีลูกปืน
ใช่
รองรับ pinion
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาถามว่า X Shift คืออะไรจำเป็นแค่ไหน
อืม
อธิบายดิ
ก็ ทำให้การหมุน smooth ขึ้น ครับ
ลดการสึกหรอของ pinion นะครับเพราะว่า pinion จะได้ไม่บิดตัว
ทั้ง ทั้งไดเกียร์ทั้ง pinion เกียร์เลย
ใช่ใช่จริงๆจำเป็นมากเลยนะ
จำเป็นครับ
จริงๆจำเป็นนะแต่เข้าใจว่าที่มันไม่อยากทำมาก็เพราะเงื่อนไขในเรื่องของกลไกการตลาดนะครับถ้าใส่แม่งเต็ม
ใช่
max มาคนมันก็ไม่ซื้อตัวถูกของเขา
ถูกต้องครับ
กลับวกกลับมาเรื่อง
ครับ
Casitas คนก็ถามว่าเฮียแล้ว MGL มันดีกว่าตัวธรรมดายังไง
ถ้าที่เห็นได้ชัดเลยที่ทาง Shimano เนี่ยให้ข้อมูลมาก็คือความเบาของ spool
ใช่
ตัวนี้เป็นตัวชูโรงของเขาเลย
เรียกว่า
ที่จะเป็นรหัส MGL ทั้งหมด
ส่วนใหญ่ก็มันก็คือสเปคญี่ปุ่นนั่นแหละ
ครับ
นะฮะญี่ปุ่นมันชอบอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขามันต้องพิเศษอ่ะคือออกมาก็เหมือนชาวบ้าน
ครับ ใช่
ราคาขายที่ญี่ปุ่นตอนเปิดตัวนะฮะอยู่ 21,000 เยน
ครับ
21,000 เยนก็น่าจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับข้ามมาบ้านเรา
7,000 กว่าบาทรวมภาษีรวมอะไรเนี่ย 7,000กว่า
ใช่ แล้วเราขายกันอยู่เท่าไหร่
เราขาย 4,950 บาท
เฮ้ยใช่เหรอ
ทางฝ่ายบัญชีแจ้งมางั้นหน้าร้านแจ้งมานะ
เฮ้ย MGL อะนะ
ครับ
ถูกมากเลยเฮียนึกว่า 7,000
ผิดหรือเปล่าผมก็ยังคิดอยู่เนี่ยเอ๊ะทำไมเขาแจ้งมาราคานี้
มันใช่เหรอวะ ว่าผิดราคาแน่เลยเนี่ยเพราะว่าตอนที่เปิดตัวที่ครั้งแรกอะเขามาถามดูก็
ครับ
7,000 นะ
ครับ
เพราะราคาญี่ปุ่นเปิดมาเลย 21,000 นะครับโอ้โหถ้าลดว่า
ครับ
4,900 หรือ 5,000 นี่ถือว่าแบบ
ถูกกว่าญี่ปุ่นอีก
มึงเอ้ยซื้อไปเถอะ
อืม
ตอนแรก 7,000 นี่ยังบอกว่าก้ำกึ่งเลยแต่ถ้าบอกว่า
ครับ
4,900 เนี่ยเฮียก็เพิ่งรู้ราคาเมื่อกี้นะ
ครับน้องเขาเพิ่งเดินมาบอก
ถ้า โอ้ยถ้าราคานี้ ซื้อไปเถอะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะ MGL Magnum Light
ครับแมกนัมไลท์
นะครับคือตัว spool ที่พิเศษกว่า Casitas ตัวธรรมดาแค่ค่า spool อย่างเดียวก็1,000
ถูกต้อง
กว่าบาทแล้ว
ครับเม็ดหน่วงเป็นแบบใหม่เม็ดหน่วงแบบใหม่
เกือบ 2,000 อ่ะนะเกือบ 2,000อุ้ยถ้างั้นน่าใช้เบากว่าในสเปคที่ฝรั่งมันทดสอบ ก็คือตัวเดิมน่ะ spool มัน15 กรัม
ครับ
ไอ้นี่มันตัว MGL เท่าไหร่ 12.19
อืม
นะฮะต่างกันอยู่ที่ประมาณ3
ครับ
กรัม สูตรตัวทำเบาตัวรีดเบาของ
ครับ
spool นะฮะเขาว่ากรัมหนึ่งเนี่ยจะตีไปได้ไกลเพิ่มอีก2เมตร
อืม
แต่ยิ่งลดไปเรื่อยๆ1กรัมทุก1กรัมจะตีไกลขึ้นไปอีก2เมตร
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ เขาจะว่าไกลได้อยู่ที่ประมาณ กว่าตัวธรรมดา7ประมาณ7เมตรโอ้7เมตรที่ไกลนะ
ครับ ก็ถือว่าได้ระยะเพิ่มขึ้นมา
ตึกแถวหนึ่งมันก็4เมตร
ครับ
ใช่ไหม2ตึกแถวก็8เมตรประมาณหน้าตึก
ตีประมาณสองคูหา
ไอ้นี่ไง จังหวะที่เจอคอกไง
อ๋อ
ลมพัดเรือมา
ครับ
เริ่มห่างไอ้พวกตีไม่ถึงก็โอ้โหหวดยับเลยนะฮะไม่ได้แต่รอบๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าได้เปรียบ6-7 เมตรนี่ก็ผ่าฝูงได้
ปกติรอกเป็น body compact ขนาดเนี้ย
อืม
เราจะใช้กับงานขนาดกลาง
อืม
ถึงเบา
อืม
แต่ตัวนี้ผมเห็นรีวิวทดสอบของต่างประเทศเนี่ยเขาอัดชะโดอัดปลาใหญ่ๆกันเลย
ใช่ใช่จริงๆมันอัดงานหนักเลยเพราะว่า spool มันทำมาให้ลึกเห็นไหมฮะเราดู
ใช่ครับ แล้วก็ผมเห็น ในข้อมูลของเขาสามารถเล่นน้ำเค็มได้เลย
ว่า
เป็นรอกสเปคที่เล่นน้ำเค็มเลย
แม่ง มันระบุว่า 100%
ใช่
ผมไม่เข้าใจ
อันนี้ผมก็เลย
100% เนี่ยครับผมเข้าใจนะ
ตามข้อมูลที่เขาให้มานะ
เข้าใจว่าเล่นได้หมายถึงว่าในระหว่างเล่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าเวลาเลิกใช้นะ
ครับเล่นได้ ครับ ต้องมีการดูแล
ต้องมีการดูแล
รอกทุกตัวแหละครับไม่ว่าจะกันน้ำเค็มหรือไม่กันก็ต้องดูแลหมด
นะครับ แต่ดีตรง Casitas เนี่ยมาทำให้มันปรับไอ้นี่ได้ง่ายหน่อย
ครับปรับหน่วงง่าย
ปรับไอ้ SVS ตรงนั้นนะ
ครับ
ปรับ
ปรับฝา ถอดฝามาปรับง่าย
ใช่แล้วก็
แต่ถ้าอยู่ในเรือต้องระวังนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเปิดทั้งฝาเลย
อ๋อมันหลุดทั้งฝาใช่ป่ะ
มันจะหลุดลงน้ำ
ไม่มีเราขายได้บ่อยนะ
ใช่ครับมันจะหลุดลงน้ำ
เราขายบ่อยมากขายฝาเปล่านะฮะทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
แล้วก็มันมีตัวปรับภายนอกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับปรับภายนอกได้ก็ง่ายก็สะดวกไอ้ตัวปรับภายนอกเนี่ย
ปรับภายนอก
เปรียบเสมือน เหมือนโช้ค
ครับเป็นการ
คือโช้คเนี่ยเราเลือกระดับ
ครับ
นะฮะจะโหลดเตี้ยโหลดต่ำโหลดสูงแค่ไหนนั่นคือเราก็ไปปรับที่เม็ดลา
ครับ ครับ
อันนี้คือการเปรียบเทียบนะ แล้วหลังจากนั้นพอปรับระดับได้แล้วมาปรับความนุ่ม
ครับ
ไอ้ตัวด้านข้างนี่แหละคือความปรับความนุ่มนะฮะมาเลือกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องไปเลือกเม็ดลาให้ได้ก่อน
ใช่ ความนุ่ม ครับ
นะครับว่าเราต้องการ step แบบลื่นแบบหัวแตกหรือว่าพอประมาณ
ครับ
อย่างเช่นถ้าในช่วงที่วิกฤตอย่างเช่นช่วงโอ้โหลมมาฝนจะมาลมมานะ
อย่างนั้นก็ต้อง2 เม็ด
นะก็เปิดอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วค่อยไปไล่
ถึงจะเหมาะ ครับ ครับไปไล่ที่เม็ดแล้วก็ไปไล่ที่ปรับหน่วงอีกทีก็ได้
step มือ ปรับข้างนอก
ครับไล่ปรับภายนอก
มี1 ถึง 6มั้งที่จะไม่ผิดนะ ก็1 น้อยสุดอ่ะ1 ก็คือระยะห่างที่เม็ดลาจะห่างจากตัวถ้วยมันอ่ะนะฮะมากหน่อย
น่าจะ ครับ
นะครับ แล้วก็
แต่ตัวใหม่นี่มีถึง7ครับ
เอา7เลยอ่ะ
ครับตัวใหม่มีถึง7
ไอ้ที่มีถึง7วะ
อ๋อไม่เดี๋ยวนะ6 ครับ 6 6
อันนี้เฮียไม่แน่ใจนะ เอา6อ่ะ
6ครับ
งั้นเฮียถูกใช่ไหม
ถูกครับเฮียตัวใหม่มีถึง6
ก็ ความแตกต่างภายนอกนะฮะใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะอย่างเงี้ยใครไม่เคยเห็นไม่ได้เราถือว่ารีวิวไปในตัวเลย
หน้าตา
แขนดำ สวัสดีครับปานัทนะฮะสวัสดีครับนัทนิวัฒน์นะฮะสวัสดีนะคิงฟิตนะครับ ภายนอกก็เห็นก็คือ
ครับ
แขนดำ เฮ้ยแขนดำกับขาวมันเกี่ยวกับรอบเปล่าวะเดี๋ยวแม่งมั่วไปอีกเฮียไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวนะ จะมี
มันมีรอบ6
มันครับมันจะมี HG กับ XG ด้วย
ตัวนี้เหรอ
MGL เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม
ไม่น่ามีนะตัวนี้ไม่น่ามี XG นะ เฮียจำได้ว่ามีตัวธรรมดาเนี่ยคือรอบ6 6.3 กับ
ครับ
7.3 หรือไง 7.2 7.3 นี่แหละจะมี 2รอบ
อืม ครับ
แต่ไม่เข้าใจที่ไม่เข้าใจจริงๆเลยก็คือ150กับ 100ปกติถ้าเราเห็นไซส์นี้เบอร์นี้กับรอกหยดน้ำนี่มันต้องขนาดเล็กกว่านะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ไอ้นี่มัน MGL มันเล็กกว่า แล้วก็ตัวไอตัวที่ผลิตอันนี้เขาเรียกว่า Expert Model นะครับก็จะเป็นตัวที่ขายในยุโรปอเมริกาแล้วก็บ้านเราในเอเชียนะก็คือเบอร์150แต่เป็นพอเป็น
ครับ
MGL มันใช้100กับ101 1 101ก็คือซ้ายอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับ100คือขวา เราก็เลยเข้าใจว่าเฮียเข้าใจว่ามันน่าจะเล็กลง
ใช่ครับต้องเป็น
แต่มันไม่เล็กนะ
compact body ปกติ
ดูนะไม่เล็กนะ
ครับไม่เล็กผมถือว่าจะแทบจะเป็นรอกไซส์เดียวกันเลย
แล้วก็ ใช่ก็เลยไม่เข้าใจว่ามึงจะทำมาทำไมนะฮะญี่ปุ่นนี่มันจริงๆเลย
แต่ถ้าถามว่าด้วยความแตกต่างด้วยสายตาก็คือความแคบของ
นะ
spool ในตัว MGL จะแคบกว่านิดนึง
จริงดิ
ผมมองด้วยสายตานะครับ
เอาแล้วสิตา แคบไม่แคบกว่าพิสูจน์ได้
ครับ
สลับ spool ใส่ดิ
อ๋อครับ
นะ เนี่ยเฮียเพิ่งได้มา MGL เฮียก็เพิ่งได้เคยเอามาไลฟ์มารีวิวทีนึงตอนเป็นตัว
เพิ่งมาถึงเลยของเพิ่งมาถึง
demo อ่ะมานะฮะแต่ว่ามันนานมากแล้วเฮียจำไม่ได้นะนี่เพิ่งได้ตัวเป็นๆเอามาขาย
อ๋อครับ ครับ
โอ้ถ้าราคา 4,000 กว่านี่ 4,950 ซื้อไปเถอะนะครับใครต้องการตีเบา
โอ้โห ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วแข็งแรง
ใครต้องการตีปลั๊กเบาๆอ่ะโอ้โหแม่งเล่นเลย
ครับ แข็งแรงเล่
แล้วแข็งแรงด้วยเพราะมันเป็นซีรีส์ที่สำหรับงานลุยไง
นได้ยันชะโด ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเราใส่ spool ได้ป่ะเฮียก็อยากรู้
ได้ครับ
ไอตัว ธรรมดานะฮะสังเกตง่ายๆเลยก็คือแขนจะเป็นสีเงิน
ครับ
นะครับไอ้นี่แขนเป็นสีดำ
ครับแผ่นสีดำ
แล้วก็ตัวCast Control
ครับ
นะครับก็จะเป็นตัวสีเทาดำธรรมดาในขณะที่ตัว MGL เป็นดำแดง
ครับ
แล้วก็จะมีเลเซอร์ยิงเป็น MGL เลยให้เห็นเลย
ใช่
นะครับเรียกว่าให้แบ่งชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบดูแบบโลโลหน่อยนะฮะในขณะที่ตัว
นะครับ
MGL ก็จะเป็น
spool ของ MGL
ฮะมี
ครับ
สวยงามนะฮะตัดขาว
ดูเม็ดหน่วง
อ๋อมันเจาะรูมั้ง
ก็มีส่วนด้วยครับเจาะรู
เดี๋ยวดูที่มันจะใส่ด้วยกันได้ปะ
ครับ
สินค้าตัวนี้ยังมีอยู่แต่ไม่เยอะนะครับตัว MGL
ไม่เยอะรู้สึกว่าเข้ามาไม่กี่ตัวครับ
ใช่ใช่
เมื่อวานผมเห็น
ไม่เราสั่งเพิ่มได้อีกแต่ตอนนี้ของเข้ามาน้อยเดี๋ยวจะมีเข้ามา
ครับ ใช่ตอนนี้ของเข้ามาน้อยมากครับ
เพิ่ม แต่ว่าถ้าใครต้องการด่วนนะฮะรีบจองรีบสั่งจองมาก่อนนะเดี๋ยวของจะหมดก่อน ดูตัว spool กับลูกปืนที่จำได้ว่าเหมือนว่าลูกปืนมันจะต่างกัน
ครับ
เพราะสเปคญี่ปุ่นน่ะมันชอบอะไรที่มันแบบไม่เหมือนชาวบ้าน
อ่ะต่างกันแน่นอนครับ อันนี้เป็นลูกปืนน่าจะเป็น SARB
ไหนตัวไหนตัวนั้นนะ ใช่ไหมนี่เป็นตัวธรรมดาสแตนเลส
ครับเป็นสแตนเลส
โอ้ยแค่ลูกปืนก็คุ้มแล้ว
เพราะว่าปกติลูก
SLB นี่เกือบพันนะ
ครับใช่เกือบพันลูกหนึ่งอย่างต่ำๆก็มี700-800
700-800 นะครับ
นะครับ
SLB เนี่ยผมเคยแงะฝามันออกมาด้วยความซนนะฮะเป็นเซรามิกนะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเซรามิกนะครับ
เป็นเซรามิกที่เคลือบสารตัวหนึ่งมาซึ่งป้องกันความเค็มได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่นะแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
ครับ
แต่ตัวธรรมดานะฮะก็จะเป็นลูกปืนสแตนเลสธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าตัวธรรมดานี่ขายอยู่ 3,250 เพิ่มอีกไม่เกิน
ครับ
2,000 พันกว่าบาท
ครับ
1,700 นะเพิ่มอีก 1,700 คุ้มอ่ะ
ประมาณ1,700
1,700 ได้ spool เป็น MGL
ครับ
ได้ลูกปืน SLB ซึ่ง SLB เนี่ยส่วนใหญ่จะมีในพวกระดับหมื่นขึ้นอ่ะ
ใช่ก็ระดับท็อป
นะฮะเป็น ใช่ลูกปืน SLB แต่นี่มันสเปคญี่ปุ่นไง
อืม
นะฮะแล้วก็ดูระบบเม็ดลารู้สึกจะเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกัน
ก็ดูกันก็ไม่ต่างกันแต่ว่าการเจาะ
นี่ครับ
spool นะเป็น spool แต่งเลยใช่ไหมสวยเป็นดำแดงออกมานะครับอ่ะนะครับก็ดูก็คงจะเป็นดำแดง
ใช่ครับ ครับ
การเจาะรูต่างๆน่าจะเป็นตัวช่วยรีดน้ำหนักนะ
ครับ
ก็ส่วนตัววัสดุก็คงจะเบา กว่าเดิมด้วยความที่เป็น MGL นะครับเป็นเม็ดรางเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ระบบเดียวกันครับ
โอ้แต่ก็หนักจริงๆแต่ด้วยความที่ตัวนี้มันไม่มี spool ไม่มีลูกปืน
ครับไม่มีลูกปืนประคอง
นะไม่มีลูกปืนตรงกลางไม่มีลูกกองแล้วก็
ครับ
นะคร่าวๆก็จะน่าจะประมาณนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้ว
ครับ คุ้มผมบอกเลย
คุ้มมากคุ้มมาก
เพราะน้ำหนักตัวแค่190กรัม
นะครับ
อ๋อ
ไอ้190 กรัมมันเท่ากันนะมันเป็นสเปคตัวธรรมดากับตัวแต่ง
ครับ
MGL นะครับ
อ๋อ spool เท่ากันด้วย
ลองใส่เลย
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวสลับใส่ดู
ครับลองสลับ spool รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ดู
อู้จะเบาอ่ะจับแล้วรู้สึกเบาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย3 กรัมนี่เราสามารถแบบ รู้น้ำหนักมันได้เลยนะ ลองดูอ้าวใส่ได้เว้ย
ครับใส่ได้
โอ้แต่เงียบอ่ะ เงียบมั้ย
อ่าใช่ครับเขาเน้นเรื่องนี้ว่า
เงียบเงียบกว่าเดิมอ่ะ
ตั้งแต่รุ่น ตั้งแต่เป็นตัวระบบเม็ดหน่วงที่เป็น SVS ตัวนี้นะครับ การตีนี้จะเงียบขึ้น
ว้าวใช่ใช่
นี่คือข้อมูลที่ทาง Shimano ให้มา
ใช่แต่ต้องทำความสะอาดให้ดีนะไอ้ตรงถ้วยเม็ดลาตรงนั้นนะฮะที่มันเป็นเหมือนเราจะเห็นเป็นทองเหลือง
ครับ ครับ
นะตรงนั้นต้องความสะอาดให้เยอะถ้ามีเศษอะไรพวกเศษทรายเศษอะไรไปอยู่บ่อยๆอ่ะนั่นแหละฮะจะทำให้เกิดเสียงดัง
ครับแน่นอน
แล้วก็สึกหรอได้ง่ายที่สุดเลย
ถูกต้องครับ
นะครับเสียง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นมันทำความสะอาดด้วยนะเฮ้ยใส่ได้สรุปใส่ได้
ครับตัวใหม่กับตัวเก่าใส่ด้วยกันได้
นะครับค่า spool ก็น่าจะไม่หนี 2,000 อ่ะนะเข้ามาบ้านเรานะฮะ
ผมว่าต้องมีเฉียด2,000
<laughs> ต้องมี 2,000 อ่ะ นะครับก็ถือว่า คุ้มค่านะ
ครับ
แต่ราคานี้จริงหรือเปล่า
แม่
โอ้ยถ้าเกิดราคานี้รีบซื้ออะใครมีตังค์นะเตรียมที่จะซื้อ
ดูตัวนี้ ครับ
Casitas นะบอกเลยตัวธรรมดาไม่ต้องสนละ
ครับ
นะครับเลี่ยงไปซื้อ MGL เลยนะครับแล้วตีเหยื่อเบาเหยื่อครอบคลุมกว่าเยอะเลย
ครับ
นะครับ
ผมรับประกันว่าเหยื่อ2 กรัม3 กรัมนี้น่าจะตีออกเลย
นะก็สรุปนะครับโดยคร่าวๆนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีต่างอะไรกันมั้งใช่ไหม
ครับ ก็ดูแล้วถ้า
ตัวเกียร์ชุดเกียร์สายมีไหมเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะฮะก็สรุปว่า สีสันหนึ่ง
ใช่
สอง spool MGL อยู่แล้วนะเราเห็นกันอยู่นะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ แล้วก็ลูกปืนที่สำคัญเป็น
ครับผม
SARB
ครับ
นะในขณะที่ตัวลูกปืนตัวนี้เป็นตัวธรรมดา
ครับอันนี้ตัวใหม่
นี่ไงจริงๆด้วยโอ้ยสองตลับแน่
ARB ครับ
โอ้โห
คุ้มครับ
คุ้มครับ <laughs> เขาบอกได้ว่าคุ้มครับ
SARB